มันเป็นส้มออกทองทอง
อ่ะเรา เออใช่
มันมีก้านหาง
ส้ม เหลืองเหลืองทองทอง
อ่าใช่ครับ
อันนี้คือ recommend เลย ปลายหางมันจะเป็นแบบสีหลุด อุ้ยอันนี้สีแปลก
อันนั้น marble dot ครับ
เหลือตัวเดียวแล้วเหรอคะ วันนี้เราเปิดคลิปกันมาแบบดูเลย ดูแบบฉ่ำๆเลย ปลากัดกี่ตัวกี่สียังไงเล็งไว้เลยถ้าใครสนใจก็ต้องมาที่ ตลาดปลาจตุจักรนั่นเองโซลาเล่ตรงนี้นะจ๊ะมีทุกวันพุธทุกวันพุธทุกวันพุธ แอบ วิอันนี้สวย
เรากำลังจะบอกเลย
ฮะ
สะดุดตามาก
ใช่ไหมสวยเนาะ นี่ตัวนี้กำลังแบบแผ่หางเลย สีนี้เนี่ย ถ้ามาข้างๆกันก็จะเป็นพวกสายยักษ์และ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยอุ้ยนี่กำลังแบบ กำลังลำแพง วันนี้วันนี้ถือว่า บรรยากาศในตลาดคนค่อนข้างคึกคักนะดูแบบ เยอะๆกว่าทุกวันอะคลิปนี้สำหรับใครที่แบบเนื่องในโอกาสที่เราไม่ได้ส่งปลากัดมาหลายคลิปแล้ววันนี้เราจะลงปลากัดแบบ ฉ่ำๆจุกๆไปเลย เพราะว่าทั้งคลิปนี้นะคะใครที่เป็นสายปลากัดก็คือเตรียมดูได้เลยเราจะไม่มีอย่างอื่นนะเราจะมีแต่ปลากัดอย่างเดียวนะจ๊ะเริ่มกันจากที่โซนด้านหน้าตรงนี้เลยถ้าใครมาที่ตลาดปลาจตุจักรนะคะโซนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นแบบว่าที่รวมปลากัดทุกแหล่งเลยไม่ว่าจะเป็นเกรดแบบ ลองเลี้ยงเล่นๆห้าบาทสิบบาทหรือว่าเกรดแบบประกวดอะไรอย่างนี้นะคะแพทเทิร์น pattern ฟอร์มต่างๆนะมีให้เลือกตั้งแต่แบบหลักสิบยันหลักพันหลักหมื่น ปลากัดหลักหมื่นแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนหลักหมื่น ดูแถวล่างหน่อยไหมแวะแถวล่างก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ ใครที่เป็นสายแบบกาแล็กซี่นีโมหรืออะไรเงี้ยสีแบบ สดใสน่ารักสมวัยแบบอย่างพวกเราวัยรุ่นสิบแปดสิบเก้าอย่างนี้เนาะ ก็มาดูกันได้เลย อ่ะ ไป ถัดถัดไปอีกร้าน ข้างๆกัน มาอุ๊ย อันนี้ก็จะแบบว่า
ก็จะเป็นเอกลักษณ์แต่ละร้านนะ
ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอันนี้อันนี้ มันจะเป็นแบบเหลืองๆแล้วก็มีแบบว่าสีขาวแทรกออกมาอยู่ตรงกลางหางแล้วก็กลางครีบแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นข้อเดียวกันหรือเปล่า มันมีอันนี้ อันนี้อันนี้แต่อันนี้มันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ปะ อืมอันเนี้ย สี แม่ค้าเขากำลังขายของอยู่ เราเอ้ยมีข้างบนก็มีเป็นที่มันเป็น pattern เดียวกัน เหลืองขาว แต่ว่าอันนี้มันข้างบนมันจะมีตัวแบบ ที่มันเป็นแทรกน้ำเงินแทรกดำลงมาด้วย แต่ว่าถ้าใครชอบหางแบบ หางคู่กัน หางยาวๆ ใหญ่ๆ แผ่ๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบปลากัดสีแดง อันนี้สีแบบสีเดี่ยวสีล้วนเลย นี่อันนี้สีแปลกๆปะ
สีม่วง
อ๋อ ดูข้างในมันสีม่วงแต่ออกมามันอารมณ์เหมือนปลากัดป่านิดนึงไหมอะ
ใช่ใช่
สีมันแบบ
เหมือนปลาป่าเลยปลากัดป่าเลย
เออ สีแปลกนะ แต่ว่าพอมันอยู่ข้างในอ่ะ มันเป็นสีม่วง เอาออกมา สีไฟมันหลอกตานั่นเอง หรือว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้สีฟ้า สีฟ้าแบบน้อยๆ ตัวเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นโทนฟ้าโทนน้ำเงินอะไรไป แล้วก็โทนขาวอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีสีส้ม สีแดงเหลือง สีฟ้า อ่ะ ลูกค้าอยู่ เราก็แบบแอบส่องนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหลังกันก่อน มาจากไหนเอ่ย
นครสวรรค์จ้า
เป็นฟาร์มเอง นครสวรรค์นะจ๊ะ มีอะไรแนะนำไหมของพี่
ปลายักษ์จ้ะ
เป็นพวกปลายักษ์ใช่ไหมให้คุณมาดูปลายักษ์
ค่ะ
สีนี้สวยจังเลยอ่ะ
ค่ะ Half Moon Half Moon ยักษ์
มันเหมือนมันรู้นะว่ากล้องจะมาถ่าย แผ่หางรอเลย
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทรงทรงนี้ ปกติพี่ตั้งตรงนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันจ้ะ
ทุกวันพุธเนาะ
จ้า
อ่าถ้ามาเจออันนี้พี่อะไรเอ่ย
นิดค่ะ
พี่นิดใครสนใจพวกสายปลากัดยักษ์แบบนี้เนาะที่เป็น half moon ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ Half Moon แล้วก็หางสั้น
half moon แล้วก็หางสั้นมาคุยกับพี่นิดพี่นิดได้อยู่ตรงแบบล็อกแรกเลย ติดกับร้านรถจักรยานยนต์
ค่ะ
เนาะ
สั่งออนไลน์มีไหม
มีออนไลน์ไหมพี่
มีเฟซสนองพลตรีค่ะ
Facebook
ค่ะ
ชื่อสนอง
สนองพลตรี
พลตรี
ค่ะ
คุณอันนี้อันนี้ แดงดำขาว แดงดำขาวอุ้ยอันนี้สีแปลกเฮ้ยแต่ว่าปลาที่เอามานี่คือสีแบบไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ สีจะไม่ค่อยซ้ำกัน
อันนี้เขาเป็นคอกเดียวกันไหมคะ หรือว่าแบบต่างสีก็ต่างคอกเลย
คนละพ่อ ค่ะ คนละพ่อคนละแม่
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแวะมาหาพี่นิดใหม่เนาะ ใครสนใจก็อย่าลืมฝากพี่นิดไว้ด้วยนะจ๊ะ ล็อกอยู่ตรงหน้าของร้านจักรยานยนต์เนาะ ฝั่งนี้เลยนะอามากันอีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็อยู่ตรงโซนด้านหน้าเลย ใกล้ๆป้อมจอดรถข้างในอามา ฝากร้านหน่อยจ้า ร้านอะไรเอ่ย ยังไง ช่องทางติดต่อ
ไม่ ไม่ไม่มีชื่อร้านอ่ะพี่
ไม่มีชื่อร้านชื่อพ่อค้าก็ได้
ใช่ชื่อพ่อค้าชื่ออลันครับ
พี่อารานพี่อารานมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อแบบใครสนใจปลาของพี่อาราน
มีครับศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสามสี่แปดศูนย์สามสี่ครับ
ใครสนใจปลาของพี่อารันก็จะเป็นพวก แบบนี้เป็นแฟนซีเป็นแบบหางหางสั้นหางยาว
แฟนซีครับ
อะไรไปผิวๆของพี่อารันนี่มาจากจังหวัดไหนนะคะ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพเลยเลี้ยงเองด้วยไหม
เอ่อทำเองด้วยแล้วก็รับด้วยครับรับมาขายด้วย
อ่า ก็ผสมกันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สีที่เราแบบทำได้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ถ้าหางยาวก็ซื้อเขามารับเขามาถ้าหางสั้นส่วนใหญ่ทำเอง
บอกหมดเลย เราเราไม่ปิดบังเนาะเรา
ไม่ปิดบังครับ
อ่าเห็นไหมพ่อค้าแบบพ่อค้าที่จริงใจหาได้จากที่ไหน หาได้ที่ตลาดปลาจตุจักรนะจ๊ะโซนลานเร่มาคุยกับพี่อรันได้เลยสำหรับตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจปลากัดแบบนี้นี่ตัวเล็กเลยนี่กำลังแบบเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยไม่มา ขอบคุณนะคะ ยังไงเอ่ยคุยได้ไหมจ๊ะอ่ะพ่อค้าบอกถ่ายเลย โอเค อ่ะเรามาดูกันสีด้านบนตรงนี้เป็นพวกแบบเหมือน crowntail ปะแต่แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ แต่แต่ลายอ่ะ ลายมันเป็นลายขีดขีดนะแต่แต่มันไม่ใช่ เนาะแล้วก็จะเป็นแบบสี อันนี้สีดำสีเหลือง สีแบบกาแล็กซี่ อะไรอย่างนี้ไปนะจ๊ะแล้วก็ยังไงมีปลาอ๋อวันนี้เขาแบบสีเขามาเป็น pattern เดียวกันเนาะเป็นสีแบบว่าสีออกเขาเรียกว่าอะไรเขาเขาเรียกว่าสีหลุดไหมที่มันเป็นสีใสๆอ่ะ กับสีตัวแบบเหลืองๆ
แล้วเขาเลือกจัดร้านดีด้วยนะวางเป็นชั้นใครชั้นมัน
แดงๆเออ เออมันก็จะเป็นแบบสลับกันอ่ะถัดมาร้านข้างๆกัน
นี่น่าจะเป็นร้าน
แต่ ร้านลุงบูนใช่ไหมแต่ว่า
ลุงลุงบุญ ลุงบุญ
ช่วงนี้ไม่เห็นหูช้างลุงบูนเลยอ่ะปะหูช้างไม่ไม่เห็นเลยอุ้ยแต่สีแบบ สีดำแบบดำอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบว่าผสมสีน้ำเงิน แดงอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ให้ดูแบบฉ่ำๆเราไม่ต้องพูดเยอะเนาะเราว่าคนที่ชอบดูคลิปปลาอะไรเงี้ย น่าจะชอบดู ดูไปเรื่อยๆแบบ ไม่ต้องมีคนพูดมาก นี่สีนี้ก็สวย ด้านล่างนี้ ปลายหางมันจะเป็นแบบสีหลุด ในกล้องน่าจะน่าจะพอเห็นอยู่เนาะว่าแบบเขาไม่ได้หางสั้นนะ ปลายหางเขาเป็นแบบว่า เออ สีหลุดแล้วก็ตัวตัวเป็นสีดำแล้วก็ลายแบบสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงิน สีเงิน สวยจังเลยอ่ะ อันนี้ก็มีเหมือนกันที่มันเป็นแบบล็อตล็อตสีหลุดข้างใน แต่ว่ามันจะอันนี้จะมีแบบแทรกเหลืองนะหัวเหลืองมา ขู่แล้วนี่ขู่แล้ว เออเออ
มันทักทายด้วย
เออ มันสู้นะ มันสู้นะ
คุณคุณดูฝั่งนี้ดิ
เออ เอ้ย อันนี้ก็สวยอ่ะ อ่ะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าชอบพวกสีหลุดหรือว่าสีเต็มก็มี อุ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้แบบ เฮ้ย อันนี้ก็สวย ชัดเจนนะอ่ะมาถัดมาอีกร้านหนึ่งใกล้ๆกันเลย แล้วก็เรียงมาเลยนะจ๊ะ พาชมทุกร้านเลยพยักหน้าคุยคุยไหมคะอ่ะมา แนะนำร้านหน่อย อุ้ยแต่ว่าปลาเหลือน้อยแล้วอะ
ก็ขายเยอะอยู่ครับเมื่อเช้าครับ
ขายวันนี้ขายออกใช่ไหม
เยอะครับ เยอะ
พี่มาจากไหนเอ่ย
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี ฝากร้านฝากเบอร์ไหม
ก็ ก็ร้านก็อยู่ตรงละแวกเนี่ยครับ โซนปลากัดเนี่ยนะครับ ถ้ามาก็จะเห็นเลยครับ ชื่อท็อปเบต้าครับ
ท็อปเบต้า
ใช่ครับ ศูนย์เบอร์ก็ศูนย์เก้าเจ็ดสามห้าศูนย์สามแปดสองแปดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามห้าศูนย์สามแปดสองแปดครับ
สามแปดสอง
ถ้าจะสั่งปลาก็โทรบอกได้ครับ
โทรบอกก่อน ก็คือเดี๋ยวพี่ก็จะดู
ใช่ครับ
แต่ปกติปลากัดอะถ้าสั่ง ปกติปกติคนอื่นเขาต้องต้องเลือกสีไหมคะ หรือว่าก็เอาแบบ pattern นี้แหละ สีประมาณนี้แหละ เวลาเขาสั่ง
ลูกค้าเขาจะมี pattern ของเขามาแล้วเขาจะสั่งเราว่าจำนวนเท่าไหร่ครับ
แต่สีแดงอันนี้สวยจัง นี่
ใช่ครับ
มันเป็นแดงแบบ แดงเต็มเต็มตัวที่หัว
มันเป็นเขาเรียก
ใช่ไหม
เขาเรียก star tail ครับ
Star tail วันนี้เรามาแบบประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว จริงๆ ถ้าดูพวกปลากัดอยากดูมาเลือกสี เออ อันนี้คือหมดแล้ว อยากมาดูเลือกสีเลือกอะไรอย่างเงี้ย ควรมาตั้งแต่แบบแปดโมงเนาะเจ็ดโมงเช้า
หกโมงเจ็ดโมงเลยครับ
หกโมงเจ็ดโมง
แต่ถ้าใครไม่ว่างก็สายๆหน่อยก็ได้
ก็ยังพอมีอยู่
แต่ถ้าบ่ายๆจะเริ่มหมดแล้ว เพราะว่าขายหมดทุกอาทิตย์
อันนี้ของพี่เริ่มต้นที่ตัวเท่าไหร่เอ่ย
อ่าเจ็ดสิบครับ จนถึงสามร้อย
ก็ไม่แรงราคา
ไม่แพงครับไม่แพง
ราคาแบบเลี้ยงอิ่มได้อยู่
ถ้าถ้าแนะนำก็คือมามาก็คือมาเลือกเองดีกว่า เราจะได้สีแบบที่เราถูกใจ
สีแบบบางทีโทนสีเหมือนกันแต่ว่าลายที่มันอยู่บนปลากัดมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
ถ้าเราถ้าเราแบบอยากได้น้องที่แบบว่าถูกใจก็มาเอาละกันอุ้ยอันนี้น่ารัก
มาเลือกเอง จะได้ถูกใจอันนั้น marble dot ครับ
เหลือตัวเดียวแล้วเหรอคะ
หมดแล้วมาสี่สิบตัวเหลืออยู่สองตัว
ไหนอีกตัว
ก็ข้างในเนี่ยเขาจะมีจุดแค่จุดเดียวไง
ไอตัวขาวเนี่ยเหรอ
ฝั่งฝั่งอันนู้นอยู่ฝั่งอันนู้นจุดเดียว
เด็กๆก็เด็กกันเลยอันนี้เหรอ
อยู่ฝั่งอันนู้นเลยจุดหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
จุดน้อยเขาเลยไม่เอา
เดี๋ยวก่อนนะน้องน้องโชว์จุดหน่อยลูก
ไม่หันไม่หัน
ไม่หันรู้เนี่ย
เราเราเราต้องหันไปฝั่งนู้นอ่า
อ่าเห็นยัง
เหลือจุดเดียว ตัวนี้ dot ไอ้ตรงนี้ขายดีเอามาสี่สิบตัวหมดแล้วครับเหลือสองตัว
มีแบบหนึ่งจุด สั่งได้ไหมสั่งได้อยู่
สั่งได้อยู่
ก็คือไม่ถ้าถ้าสั่งต้องสั่งล่วงหน้านานไหมคะหรือว่ายังไงอ่ะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ
ไม่แต่ว่าถ้าเราอยากได้ดอกแบบนี้ก็อาทิตย์หนึ่งก็
ก็ก็ ใช่ครับก็จะเอามาทีใช่ครับ
พี่ก็ไปดูมาให้ แสดงว่ามันก็ยังมีอีกหลายตัวอยู่ที่ฟาร์มใช่ไหม
มีครับมีครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะไปจ้าไปจ้าเข้ามาข้างในอีกร้านหนึ่งกำลังแบบว่าดูแลอ่ะมาดูอุ้ยสีนี้สวยสีเหลืองแบบนี้เลยแล้วก็มันจะแบบเป็นหางสีหลุดนิดนึงแต่ว่าหลุดไม่หมดใช่ไหมมันยังมีแบบว่าเหลืองๆนิดนึงถูกไหมพ่อค้าบอกเออเธอจะพูดอะไรก็พูด <laughs> คุยสัมภาษณ์ได้ไหมอ่ะตัวเองมาจากไหนเอ่ย
นครปฐมครับ
นครปฐมฝากเบอร์ฝากร้านไหมจ๊ะ
อ่า ฝากเบอร์กันครับ ศูนย์หกศูนย์หกสามแปดเจ็ดสองห้าเจ็ดห้าห้า
ได้ อ่า อ่าฝากพ่อค้าด้วยพ่อค้าชื่ออะไรเอ่ยอาหารมานิดนึงคุณ
ชื่อเหินครับ
คุณเหิน
ครับผม
อ่าใครสนใจปลากัด pattern แบบนี้นะจ๊ะก็มาติดต่อที่คุณเหินได้สั่งได้ออเดอร์ได้ล่วงหน้า
ได้ครับ ส่งได้ครับ
ส่งได้ส่งได้ด้วย
ใช่ครับ
ส่งอันเนี้ยต้องจำกัดไหมว่ากี่ตัวเออแต่ปลากัดมันส่งแบบตัวสองตัวก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าไปรษณีย์ก็รับ
ได้ครับ ตัวสองตัวร้อยตัวส่งได้ครับ
แล้วแต่ใครอยากได้จำนวนเยอะขนาดไหนเขาก็มีไอตัวนี้ด้วย dot เหมือนกันนะ
มาเบิ้ลตอน
มันเป็น pattern ใหม่ไหมหรือว่ามันมันก็มีมาตั้งนานแล้วแหละแค่เราไม่ได้สนใจ
มันมี ใช่ครับ
โอเคเราแค่เห็นมันเป็นสิ่งแปลกใหม่เนาะแต่ว่าใครที่เป็นวงการปลาก็จะเห็นตัวนี้สวยใช่ไหมสีส้มสีส้มมันเป็นเหลือบเงินเงินนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ เป็น เป็นแบบใหม่
อันนี้คือแบบใหม่เหรอ
ครับ
ที่เราทำมา
ใช่ครับ
ร้านอื่นมียัง
ก็
เคลมก่อนเริ่มมีแล้วหรือว่ายังไง
หน้า ยังครับ ถ้าดูมาหน้าหน้าเนี้ยหน้าเนี้ยจะยังไม่มี
ยัง อ่ะเรา
มันเป็นส้มออกทองทองครับ
เออใช่
มันมีก้านหาง
ส้ม เหลือบเหลือบทองทองโอ้
อ่าใช่ครับ
อันนี้คือ recommend เลย
ใช่ครับ ถ้าบางร้านจะเป็นส้มอ่อนๆธรรมดาเฉย
แต่ว่าอันเนี้ยมันมันเด็ดตรงที่แบบมันเหลือบทอง
ๆใช่ครับ
นะอันอันนี้มันอายุประมาณกี่เดือนแล้วคะสามสี่เดือนได้ไหมอ่ะ
ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนเนาะ มีมาอีกเรื่อยๆไหมคะ หรือว่าแล้วแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ข้อ
มีเรื่อยๆ มีเรื่อยๆครับทำอยู่เรื่อยๆ
ก็คือเราทำได้แล้วก็ทำต่อทำต่อไป ใครที่สนใจอะไรอย่างงี้ก็แวะมาได้นะจ๊ะสำหรับร้านนี้เลยอ่ะคอลเลกชันใหม่นะจ๊ะประกาศคอลเลกชันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะโอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันมา มาฝั่งตรงข้ามกันเมื่อกี้พ่อค้าบอกว่าถ่ายหน่อยถ่ายพี่หน่อย พ่อค้าไปไหนแล้วล่ะ
หินดี
พ่อค้าพ่อค้าไม่อยู่แล้วแต่ว่าปลาพ่อค้ายังอยู่นะจ๊ะสำหรับปลาแถวๆนี้จริง ๆ ก็แบบคุยกันได้ คุยกับพ่อค้าร้านอื่นได้เพื่อถามอีกร้านหนึ่งได้ เพราะว่าเขาก็แบบรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะพ่อค้าร้านนี้ไม่อยู่ก็ถามนี่เขามี
ร้านนี้การันตีนะการันตีด้วยรางวัล
อันเนี้ยถ้วยประกงประกันเอ้ยไม่ใช่ประกันไม่ใช่รางวัลนี่ ประกาศรางวัล
อ่านี่เบอร์ติดต่อข้างบน
นี่ อ่ะใครก็ใครสนใจก็มาดูได้สำหรับปลาที่เป็นแบบว่าเกรดแบบฟอร์มประกวดนะคะ พวกครีบหางเอยกระโดงเอยหางเอยปลากัดมันมีที่ว่าเรียกกระโดงไหมข้างบนมันคือกระโดงยังไงมันก็ต้องกระโดงเนาะอุ้ยตกใจน้องดีดนี่ไงพ่อค้ามาแล้ว พ่อค้าคุยไหมจ๊ะพ่อค้าจะกินข้าว
ขอคุยแป๊บนึงพี่นาย
คุยไหมจ๊ะโปรโมทร้านหน่อยไหมจ๊ะ
พี่นาย
เริ่มต้นที่สามร้อยครับ
ไม่ต้องโปรโมทก็ได้มั้ง
ครับ
ปลาดีขนาดนี้
ก็
แน่นอน confirm
ร้านนี้เริ่มต้นที่สามร้อยครับ
เป็นแบบ
แล้วก็คู่ละพันห้าครับ
คู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีราคาตรงถ้าเหมาหมดก็มีราคาตรงให้ครับ
คำว่าคู่นี่คือผู้เมียถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ชุดผู้เมีย
ผู้เมียครับพันห้าครับเริ่มต้นนะ
อันนี้คือเป็นร้านเราเองนั่นแหละหมายถึงว่าปลาทุกตัวเราบีดเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ
มีทีมงานครับ ทีมงานทำด้วย
ก็เป็นของฟาร์มเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
อันนี้ที่ทรงที่แนะนำเลย
ก็มีตัวนั้นเปิดสองพันครับ
สี ตัวไหน ไอตัวที่ในในตู้เล่นน้ำอะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นคือที่มาใหม่หรือว่าสีทำไม
ก็เป็น Nemo Galaxy เนี่ยครับ แต่บางคนก็เรียก multicolor บ้างอะไรบ้างแต่ผมเรียก Nemo Galaxy ง่ายๆแต่สีมันคือมันเป็นมุกน้ำเงินเนี่ย
สีมันเยอะเนาะมัน
เดิน ข้อมันก็มีน้อยตัวที่จะจะเป็นมุกน้ำเงิน
มันก็เลย
ก็เป็นสีแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ยผ้าบะผ้าประดำ
เป็นสีสันของฟาร์มเรา
ใช่ครับ
มันจะเป็นมุกน้ำเงินใช่ไหมไอ้ตรงหางมันใช่ปะ
ไม่ไม่ตรงเนื้อตัวตรงแดงๆครับ เป็นมุกเม็ดๆเล็กๆอ่ะ
อ๋อมัน
ส่วนตัวอื่นมันจะกระจายครับ จะกระจายเป็นเม็ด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 มากกว่านี้ อันนี้มันยังเป็นปื้นหน่อย แต่ราคาเปิดไว้ที่สองพันบาท
อ่ะใครสนใจ น้องมีไม่หลายตัว ถูกไหมมีไม่กี่ตัว ถ้าใครอยากมาวีคนี้รีบมา วีคหน้าก็อาจจะมีอีก เนาะแต่ว่าต้องลุ้นเอาละกันนะจ๊ะสำหรับร้านนี้ก็ฝากไว้ด้วยจ้า
จักรนะครับร้านยังกี่โมงฮะ
เอามา เราก็เขาไลฟ์กันอยู่เราก็เนี่ยอาศัยที่เขาไลฟ์อุ้ยเราเราพูดได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับพูดได้พูดได้พูดได้
พูดได้อะ
นะครับนะ
สวัสดีแฟนคลับของพี่โฮมบีดเหรอคะ
ใช่ครับผมอยู่กับฟาร์มครับ
โฮมบีโฮมบีตะโฮมบีเบต้าฟาร์ม
ผมบีเบต้าฟาร์ม ครับผม
อ่ะของพี่ขายยังไงแนะนำหน่อย
เราก็จะมีทั้งเป็นหางสั้นนะครับแล้วก็หางยาวครับ
หางสั้นหางยาวอุ้ยแต่หางหางยาวคือยาว
ใช่ ใช่หางยาวก็จะเป็นหางยาวสายเลือดนะครับจากอาจารย์บ่าวที่เป็นสายเลือดแชมป์นะครับนะนะครับนพงศ์เสกะนะครับก็ จะมีลูกค้าเช้าๆก็จะมาดูกันตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะครับนะก็จะมาดูกันแล้วก็จะมีหางสั้นนะครับก็เป็นทั้งสายเลือดของ อาจารย์ดีนของเราที่เป็นหางสั้นที่เป็นเกี่ยวกับการประกวดของผมร้านผมจะเน้นเป็นพวกเกี่ยวกับปลาประกวดครับ
มาประกวด
ตามงานประกวดลูกค้าก็จะมาดูก่อนมาดูมาเลือกมาเลือกกันครับ แล้วก็จะมี ปลาที่ให้ลูกค้าเริ่มเลี้ยงก็มีครับ
หาเกตเริ่มเลี้ยงก็มี
ใช่เกรดเลี้ยงก็มีก็มีครับสำหรับการเลี้ยงสวยงามเนาะนะครับ
คือถ้าใครอยากดูดูที่เป็นแบบเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นพี่ลีลาในการไลฟ์แบบว่า
จะเอาไปเลย ครับผม
เราไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ นิดนึงเชิญเชิญต่อได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับนะ
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยอีกทีนึงไหม
อ่าก็ฝากด้วยนะครับผมโฮมบีเบต้าฟาร์มครับก็ช่องทางการติดต่อจะเป็นนะครับผมอ่าของโฮมบีเบต้าฟาร์มจะเป็นทั้ง TikTok นะครับนะ Facebook แล้วก็นะครับนะทางไลน์ก็มีครับ
ใครสนใจก็นี่เข้าไปดูที่ชื่อ Facebook ตามนี้ได้เลยเนาะโฮมบีทเบต้าฟาร์ม
ได้ครับได้ตามชื่อตามนี้เลยครับโฮมบีเบต้าฟาร์มครับ
นะจ๊ะอ่ะมาเราไม่ไม่รบกวน
ขอบคุณมากครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานเร่เจเจมอลนะฮะเข้ามาฝากใจหัวใจนะครับสนุกสนานเช่นเคยเลยในครับนะ
อ่าเห็นไหม อยู่ร้านเล่ ฝากด้วย
พวกเราเบต้าฟาร์มนะฮะ
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวบอกนะ
นี้ นี่ใครที่ดูเป็นแบบสีเหลืองๆไว้ ให้ดู อ่ะ ฝากด้วยละกันวันนี้ก็จะดูเงียบๆหน่อยแล้วก็มีแวะตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะใครที่เป็นสายแบบว่าหางพิ้วๆยาวๆนะอันนี้ก็จะมีให้ด้วย อันนี้ตัวใหญ่ หางยาวจังเลยอ่ะ อันนี้ปลา น่าจะไอ้นี่แล้วไหม
คุยกับแม่ค้าหน่อย
อายุเยอะไหม
ขอคุยด้วยหน่อยนิดนึงครับพี่พี่โต้งขอคุยด้วยหน่อย
คุยได้ไหมจ๊ะ อ่า ฝากร้านหน่อย ฝากร้านหน่อยอันนี้พี่ส้มนะ
ค่ะโกมินเดต้าค่ะ
โกโกมินเบต้า
ค่ะ เบอร์ศูนย์เก้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดหกหกศูนย์ค่ะ
ฝากร้าน ใครสนใจพี่ส้มขายปลากัดแบบไหนบ้างจ๊ะ
มี half moon หางยาวอย่างเดียวเลยค่ะ
ฮาร์มูนหางยาวอย่างเดียวเลยนะจ๊ะของพี่ส้มมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนะจ๊ะอ่า
อันนี้เป็นหูช้างค่ะ หูช้างหางยาว
ก็คือส่วนมากก็จะเป็นของพี่ส้มเน้นเป็นหางยาวเลยใครที่ชอบเป็นสายหางยาวก็มาดูมามุงกันที่ร้านนี้ได้เลย
ใช่
มีแบบหลายสีมากๆเลย อันนี้แล้วแต่รุ่นด้วยไหมหรือว่าสีหลักๆเราก็จะมีประมาณนี้
ใช่ค่ะ
มีประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นมีสี
มีสีขาว
ขาวสีแบบ
มีทองธงชาติ แดง น้ำเงิน blue black มีทุกสีอะค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะจ๊ะ ฝากพี่ส้มไว้ด้วยอีกหนึ่งร้านประกาศในตลาดลานเร่ของเรานะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เราเราไม่ต้องเลือกอะยัง อันนี้เราไม่ต้องเลือก เพราะว่าพี่แพ็คมาเลย ใช่ไหมของพี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
มีฮาร์ฟสองหาง พวก cockatiel ปลาจีนอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ก็คือเป็นเกรดแบบ
ตัวเมีย
เกรดเอาไปคัดเอง
ปกติ
เกรดปกติ
เกรดรวม
เกรดรวมนะจ๊ะ ก็จะมีแบบรวมหลาย ๆ ถุงหนึ่งถุงก็จะมีหนึ่งยี่สิบตัว ถุงเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบที่ชื่ออะไรจ๊ะ
ตาย
พี่ต่ายมาจากไหนเอ่ย
มาจากนครปฐมค่ะ
นครปฐมฝากร้านฝากเบอร์ไหมจ๊ะ ฝากร้านฝากเบอร์ไหม
อ๋อศูนย์แปดสี่สามสองสี่เจ็ดสี่สามห้าค่ะ
ใครสนใจที่เป็น เออมาไม่เหลือ
ปกติอะนะ อันนี้มันไม่ปกติแล้ว
อุ้ยร้องไห้ดีไหมอ่ะ
เออร้องไห้
เพิ่งสิบเอ็ดโมงเอง เดี๋ยวอีกนิดนึง
จ้า
อีกเพิ่มนึง
นี่เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ยต้องไปส่งปลาของเขาฝากปลากลับไงเดี๋ยวเขาไม่ทันขาย
อ๋อ อ่า
อ่า
อ่ะแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ฝากร้านนี้ได้นะจ๊ะ สั่งได้เนาะ เดี๋ยวพี่ก็มามาส่งแถวๆนี้แหละ ส่งให้ได้หรือว่าส่งจากที่นครปฐมก็ได้ เนาะหนูถูกไหมเนี่ย หนูคุยวันนี้หนูคุยกับหลายคนนะขอบคุณนะคะอ่ะมา
จ้า
เดี๋ยวเราเจอตัวตึงตลาดปลาอีกหนึ่งท่าน เซเลบท่านหนึ่ง
เซเลบท่านหนึ่งค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ท่านหนึ่งเลย สวัสดี
นะคะ เราเอ่อก็เป็นเซเลบท่านหนึ่งนะคะตอนนี้ได้ยินเนาะ
อ่ะก่อนเลย ได้ยินได้ยิน
ก็ไม่มีอะไรนะคะ ที่ตลาดของเราก็มีปลามากมายเราก็มีอะไรดีไม่มีอะไรนำเสนอดี
อวดหน่อยวันนี้วันนี้ เอาอะไรมาบ้างเราอะ
วันนี้เหรอวันนี้มีปลาทองเล็กดีกว่า เป็นปลาทองเล็กของที่บ้าน
ไหนไหน โชว์หน่อย
ปลาทองร้อยนี่นี่นี่เป็นปลาทองร้อยของที่บ้านนะทุกคน อันนี้เป็นของที่บ้านเขาทำเองนะอาทิตย์นี้มีก็ตัวละสองบาทนะคะ ใครสนใจก็เนี่ยตัวละสองบาทนะ ส่งทั่วประเทศไทยเลย ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ เบอร์โทรอยู่กับพี่พันธ์เลยเนาะแล้วก็มีลูกปลากัดนะ เป็นลูกปลากัด เป็นอ่าเป็นโค้ยอ่ะ เป็นโค้ยหางยาว เป็นเป็นโค้ยหางยาววันเนี้ย เป็นโค้ยหางยาวใช่ใช่เอาไปเพาะเอาไปเอาไปขุนต่อเออไปขุนตองขุนต่อเนาะเรามีส่วนมากจะเป็นปลาทองอ่ะเดี๋ยวนี้แบบเมื่อก่อนจะขายปลากัดเดี๋ยวนี้เริ่มกลายพันธุ์ไปเป็นปลาทองแล้วนะ <laughs> เริ่มกลายพันธุ์
ปลาทองปลาทองมันท้องง่ายกว่าหรอหรือว่ายังไงอะ
ปลาทองมาซื้อง่ายกว่า ปลากัดมันมาทีละตัวพี่มันขนมายากอ่าก็เลยว่าใครสนใจเรารับส่งต่างจังหวัดนะคะใครสนใจก็สอบถามเบอร์โทรได้นะคะ
เรา หลังไมค์กันมาเนาะใครใครสนใจอ่า
หลังไมค์กันมาได้นะคะ อืมก็มี
แต่ว่าอันนี้อันนี้เราเน้นขายปลาเนาะทักอย่างอื่นไม่ได้นะ
เรื่องขายปลา
ใช่ไหม
อย่างอื่นไม่แนะนำไม่ทักนะ
ไม่แนะนำนะ
อาจจะคุณอาจจะโดนด่าไป
อันนี้ถ้าใครอันนี้ไว้ติดต่อธุรกิจนะจ๊ะทุกคน
<laughs> ถ้าจะทักมาจีบกรุณาบอกตรงๆก่อน
อ่า โอเค
โอเค
แล้วมีอะไรอีกมีแบบมีหัววุ้นด้วยเนี่ยฝั่งนู้น
มีอะไรอีกอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทองอันนี้เป็นเหยื่อดู
เออ
อันนี้เป็นเหยื่อ
อ๋อเหยื่อตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาทองเหยื่อค่ะ
ทำไมยังสวยอยู่เลย
จริงเหรอ
ห่างมันพับ
อ๋อ
นิดเดียวเองคือปลามันมีตำหนินิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ
ไม่แต่ว่าถ้าใคร
เขาก็
คือจริงๆถ้าคนจะเลี้ยงต่อก็เลี้ยงได้นะ
ไม่ไม่ ไม่ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
เลี้ยงต่อเลี้ยงได้
อี คิว เธอหนักปะ
ไม่เป็นไรไม่หนักไม่หนักคือแบบ ทำปลาตักอ่ะ
เออทำปลาตากแต่ว่าถ้าใครไม่ไม่ซีเรียสก็คือน้องก็ยังน่ารักอยู่นะ
อ่า น่ารักอยู่ใช่น้องน่ารักอยู่
หัวแบบวุ้นแดงแบบเต็มหัวเลยแต่ว่าหางพับนิดเดียว อันนั้นถุงเท่าไหร่เอ่ย
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยเองตรงนั้น
อ่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นฮะ
มันมีกี่ตัวนะหกตัวปะน่ะ
โอ้ยถ้าเป็นตัวใหญ่นี่มีแปดตัว
แปดตัวร้อยเดียวบ้าบอ
แปดตัวถ้าเป็นตัวเล็กก็คือไม่ได้นับเลยกะกะเอาเลย
อ่าก็ดู
ได้กะกะเอาเลย
เต็มถุงยังไงก็อย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่
เป็นประมาณนี้ละกันฝาก อี คิว ไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับร้านนี้จากปลากัดก็มีปลาทองก็เลิศ
ประกันก็มี ใช่แล้วก็รับส่งปลาทุกชนิดเลยนะครับส่งบขส ส่งรถไฟอะไรเงี้ยรับส่งด้วยคิดค่าบริการนิดเดียวเท่านั้นเอง ไอ้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะเคยเมื่อก่อนสมัยก่อนเราจะมาขายปลาที่เนี้ย หนูเคยจะให้คนหนึ่งหิ้วปลามาให้ แล้วเขาคิดค่าเดินหนูแพงมากเขาคิดถุงละห้าสิบบาทหนูหนูแค้นเขามากเลยพี่พอวันหนึ่งที่หนูมาขายที่เนี้ยหนูไม่เคยคิดลูกค้าหนูแพงเลย
ถุงละห้าสิบบาทแล้วทีนึงมันลังนึงอ่ะมันหลายถุงอะลังนั้นน่าจะโดนหลายหลายร้อยอยู่
เออ เออเออ แล้วแชทนั้นอ่ะยังอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่เลย แค้นมาก
ไม่ไม่ไม่แชร์เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเก็บแชทไว้อยู่
เก็บแชทไปอยู่แล้วเพิ่งโพสต์ด่าเมื่อวาน ก่อนมาขายปลา
โอเค
ไม่แค้นเท่าไหร่โอ้ขอบคุณมากนะคะที่มาถ่าย
ไม่แคร์ไม่แคร์ไม่แคร์ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยววนมาอีกอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวมาอีกโอเคโอเค
อยากเจอต้องมาที่นี่
อยากเจอต้องมาที่นี่วันพุธนะคะ
ฝากช่อง TikTok ปะ
วันพุธ ติ๊ก TikTok หรอ TikTok ก็มีแต่คลิปไร้สาระนะ TikTok ก็เข้ามาดูปลาได้นะทุกคนนี่เป็นชิค TikTok ของเรานะคะเข้ามาดูปงดูปลาได้เข้ามาอัปเดตว่าเออว่ามีปลาอะไรอาทิตย์นี้ก็มีพวกปลาเหยื่อทองเหยื่อก็จะอัปเดตในอ่า TikTok อะไรอย่างนี้นะ เข้ามาดูได้
สาระก็มีไม่สาระก็มีอ่า
ได้แต่ไม่มีสาระจะเยอะกว่า
<laughs> เอาฝากพ่อค้าไปด้วยนะจ๊ะเอามาเราตรงข้ามกันนี่เราจะบอกว่าถ้าอยากได้ปลากัดติดดาว เดี๋ยวเราเขียนดาวให้ <laughs> เอากี่ดวงเอ่ย
เราแนะนำให้ซื้อปากกาเมจิก
ฮะ ฮะเอาปากกาเมจิกมาหนึ่งดวงนะอยากได้ดาวกี่ดวง <laughs> อันนี้เราถามคุณพี่จ๋าอันนี้เขียนดาวทำไมอ่ะ อ๋อเขียนให้รู้ว่าเออปลาสวยนะแล้วก็ราคาดีด้วยราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเลย อ่ะเดี๋ยวดูก่อนยี่สิบบาทคุณจะได้อะไรบ้างจากตรงนี้ ยี่สิบบาทได้ตัวนี้เลยสีเทาๆ โอ้สีนี้ก็สวยอ่ะ อ่ะยี่สิบบาทได้ ตัวนี้เลย นี่ pattern เป็นแบบนี้
คือหาตำหนิไม่เจอเลย
มาส่องเอายี่สิบบาทนี่นะจ๊ะแต่ว่าถ้าจะเจ็ดสิบบาทก็จะอุ้ยจะเป็นประมาณนี้ละกันอ่ะเราปิดท้ายด้วยปลาจากร้านนี้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้เราว่าใครที่เป็นสายปลากัดเราว่าน่าจะฉ่ำแล้วแหละอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับร้านเล่นะมันยังมีร้านข้างในอีกนะที่เรายังไม่ได้เดินไปกับร้านข้างหน้าบางส่วนนะคะใครสนใจก็มาได้ตลาดลานเร่เปิดทุกวันพุธนะคะช่วงประมาณถ้าใครอยากมาดูปลากัดแนะนำเลยมาแต่เช้าสักเจ็ดโมง เนาะจะได้ปลาแบบ pattern สวยๆหลายลายให้เลือกนะคะแล้วก็ ปลากัดเนี่ยเฉพาะปลากัดอย่างเดียวนะไม่ควรมาเกินบ่ายโมงนะคะเพราะว่าเขาขายออกแบบหมดเร็วมากเลยนะจ๊ะสำหรับร้านเล่ก็ยังมีนะช่วงประมาณบ่ายสามก็ยังมากันได้อยู่นะคะแล้วก็โซนห้องเช่าด้านหลังไกลๆนู้นเลยเปิดทุกวันนะคะไม่จำเป็นต้องมาแค่วันพุธนะคะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกก็มาได้เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ประมาณสิบโมงถึงหกโมงเย็นนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า